สรุปผลงาน ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอโคกศรีสุพรรณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกศรีสุพรรณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอโคกศรีสุพรรณ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินเปิดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นลำดับที่ สามสิบเก้า องค์ประกอบที่หนึ่ง มีการประชาสัมพันธ์งาน และกิจกรรมอย่างต่อเนื่องผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ และระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโคกศรีสุพรรณ องค์ประกอบที่สอง มีลักษณะทางกายภาพที่เป็นสัดส่วนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกสะอาดร่มรื่น ปลอดภัย มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย องค์ประกอบที่สาม มีการให้บริการค้นคว้าหาความรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเพื่อให้สืบค้นข้อมูล มีการบริการที่สะดวกรวดเร็วทันสมัย และมีการให้บริการเชิงรุก
โอ้เหมาะสมกับรถอีกแล้วโอ้ เออ โอ้เอารับเลยลูกรับเลยครับรับเลยครับเอาขึ้นนั่งโชว์หน่อยขึ้นนั่งโชว์หน่อยโอ้ เหมาะสม มาด้วยกันนะ เออเก่งมากเก่งมากครับผู้โชคดีนะครับเด็กหญิงรดาศรีบุญแปลงนะครับ โอ้โห เหมาะกันมากนะครับ
องค์ประกอบที่สี่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยมีการสำรวจความต้องการของผู้ใช้บริการ มีแผนในการจัดกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมสำหรับทุกช่วงวัย ในรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งมีการประเมินผลการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรมเป็นรูปเล่ม องค์ประกอบที่ห้า มี Best Practice และสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ จำนวน สิบ กิจกรรม องค์ประกอบที่หก ผู้รับบริการและเข้าร่วมกิจกรรม ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้รับบริการและเข้าร่วมกิจกรรม มากกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ เป้าหมาย มีนักศึกษานักเรียนประชาชนทั่วไปจำนวน หนึ่งร้อย คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สามพันสามร้อยสามสิบสี่ คน รวมทั้งระบบออนไลน์ องค์ประกอบที่ เจ็ด มีระดับความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภาพรวมทุกด้านในระดับมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบที่ แปด ภาคีเครือข่าย มีการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการจัดส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ พร้อมทั้งมีหนังสือขอบคุณมอบกิตติบัตร และประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก ระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ ของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร มีระบบฐานข้อมูลภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอโคกศรีสุพรรณ ขอจบสรุปผลงานในการนำเสนอ ศูนย์การเรียนรู้ Co-Learning Space ดีเด่น ปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอบคุณค่ะ